สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาช่วงเวลาเย็นๆ เช่นเคยครับเพื่อนๆครับ เรามาชมเจ้าตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี แล้วเพื่อนๆถามหาหลายท่านเลยว่าไม่ไม่ถึงแสนมีบ้างไหมมีมาหรือยัง ผมจะแจ้งให้เพื่อนๆว่าตอนนี้มีโฉมนี่นะ สิบเจ็ด สิบแปดนี่นะครับ คันนี้ปีสิบเจ็ดนะเพื่อนนะ มีอยู่สามคันเพื่อนๆสามคันเท่านั้น คันนี้ไม่หกหมื่นอีกคันหนึ่งไม่แปดหมื่นกว่า อีกคันหนึ่งไม่เก้าหมื่นกว่านะเพื่อนนะ ก็ใครหาอยู่ก็ทักมาได้เลย ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะเพื่อนนะ สภาพแบบนี้เลยครับ สวยกริบ ผมแทบไม่ต้องไปปรับสภาพสีแล้วเพื่อน มาดูภายในนิดหนึ่ง เพื่อนดูนะ push start ไมล์หกหมื่นสองพัน สวยงามมาก หลังคา ผ้าหลังคาสะอาดมาก เบาะ เบาะไม่แตกด้วยเพื่อน ดูสิครับ อันนี้ผมไปฟอกเบาะฟอกเบาะให้ก็สวยกริบเลยเพื่อนนะ แต่ดูเอกสารคันนี้นิดนึง ปี ปีสิบเจ็ดนะเพื่อนนะ ปีสิบเจ็ดเบนซินพันหกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าม้า เพื่อนๆครับ อย่ารีรอ มีแค่สามคันเท่านั้นเอง คันนี้กุญแจได้สองดอกเนาะ นี่เลย สวยงาม อ่ะ ดูห้องเครื่องกันหน่อย เป็นยังไง มีแค่สามคันนะเพื่อนนะ สามคันเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะแจ้งเพื่อนๆว่า Altis จะหมดสัญญาเช่าเนี่ยนะครับ รถใกล้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าทางลานประมูลมาเอาไปเกือบหมดเลยนะครับ อ่ะ ดูน็อตนิดนึง ดูน็อตนิดนึง มีขยับนะ อาจจะทำสีฝาโปรงหน้าเพื่อน แต่ว่าคานนะครับ อ๋อ เพื่อนๆดูนะ แต่คันนี้โดนหน้ามานะ นี่ คันนี้โดนหน้ามาเพื่อน ทำคานมาเปลี่ยนคานหน้า เปลี่ยนแผงหม้อน้ำ คอมแอร์ โอเค คันนี้น่าจะเข้าถึงคันหน้าหน่อยนะเพื่อนนะ แต่ว่าสภาพ โดยรวมสวยงามและที่สำคัญคือได้ไมล์น้อยนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นะครับ แจ้งเพื่อนๆว่ามันมีอยู่สามคันที่เข้ามาเพื่อนนะ ก็ใครสนใจก็ลองทักมานะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ มาดูกันว่ามันสวยอย่างเงี้ย มันอาจจะโดนมาหน่อยนะ คันนี้โดนมาหน่อย โดนหน้าหลังหลังมีโดนนะครับ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ มีโดนอยู่ แต่คันนี้อาจจะได้อาจจะไม่ใช่ราคาที่เป็นราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ เดี๋ยวผมคุยรอต่อรองราคาให้ได้ไม่เป็นไร ไอ้ในส่วนนี้ก็คืออีกประเภทหนึ่งที่ไม่น้อย แต่ว่ามีมีชนมานั้นเพื่อนนะ ก็เป็นแบบนี้เลย คือเอาง่ายคือมันชงมาแล้ว สวยแล้ว แล้วเราก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ก็นี่คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากให้เพื่อนๆนะครับ ที่ถามว่าไมล์น้อย แต่บางคันก็มีโดนอย่างนี้อ่าอย่างนี้ผมชัดเจนก็คือบอกเพื่อนๆเลยว่ามันโดนหน้ามาโดนหลังมานะ ก็ประมาณนี้เพื่อนนะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ